สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ เกษตรวิถีบูรพา Channel นะครับ วันนี้ก็มาในคลิปนะครับ เกี่ยวกับการเกษตรนะครับ เดี๋ยวผ่านมาก็เห็นแต่ช้างบ้างไปดูหมอลำบ้างอะไรบ้างนะครับ คลิปนี้มาในภาคการเกษตรตาม สโลแกนของชื่อช่องนะครับเกษตรวิถีบูรพานะครับ ช่องที่ ถ่ายทอดนำเสนอเรื่องราวความรู้ทางด้านการเกษตรวิถีชีวิต ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นดินแดนบูรพา นะครับ อย่างที่เห็นอยู่นี้นะครับวันนี้ก็ได้เรียก รถไถนะครับ มา ใช้บริการนะครับในการ ไถกลบตอซังข้าวนะครับ เมื่อช่วงปีที่แล้วนะครับ พื้นที่นาแปลงตรงนี้นะครับเพาะปลูก ข้าวนะครับสายพันธุ์ที่มีชื่อว่าข้าวเหนียวดำอสิตะนะครับ หรือว่าข้าวก่ำนั่นแหละนะครับ ก็ เสร็จสิ้นไปช่วง ปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับปี67นะครับ ปีนี้ก็ เริ่มต้นสู่ ฤดูการเพาะปลูกใหม่นะครับ ปี68ปีนี้ฟ้าฝนก็รู้สึกว่า น่าจะมาเร็วนะครับ เนื่องจากช่วงนี้ก็ พายุฤดูร้อนนะครับก็กำลังจะ พัด นะครับ เข้าสู่ประเทศไทยในหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับสดๆร้อนๆนะครับ ก็คือ เหตุการณ์นะครับแผ่นดินไหวนะครับ ที่ประเทศเมียนมานะครับแล้วก็ส่งผลกระทบ มาสู่พี่น้องชาวไทยเรานะครับ ในหลายๆจังหวัดนะครับโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งก็ตาม ข่าวที่เห็นนั่นแหละนะครับตึกถล่มนะครับก็ ขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวผู้สูญเสียนะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับทางเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่กำลังปฏิบัติงาน ในไซต์งานนะครับ ทุกท่านนะครับ มาเข้าเรื่องเข้าราวนะครับ ของวันนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่า พายุจะเข้านะครับเพราะว่าได้ติดต่อกับ เถ้าแก่รถไถไว้เนาะนะครับพอดี ก่อนหน้านั้นก็ต้องการ ก่อนหน้าวันนี้ก็หลายวันอยู่นะครับพอดี เถ้าแก่รถไถไม่สบายนะครับเป็นไข้หวัดใหญ่นะครับ ก็เพิ่งจะฟื้นตัว วันนี้ก็เลย มีคิวงานคิวว่างให้ก็เลยมา จวดให้ นะครับ ก็เอาเสี่ยงดวงดูนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะถึงแม้ฝนจะตก แต่ก็อยากให้ดีก็คือไถ ให้หญ้านั้นได้ตากแดดก็จะได้เหี่ยวเฉาไปนะครับ ก็ด้วยความที่อยากจะไถเนาะนะครับก็ จัดเลยแล้วกันนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวช่วงเมษาก็ค่อยมาแปล เพื่อที่จะ กลบหญ้านะครับพวกลูกหญ้าอะไรลูกข้าวที่ขึ้นอีกรอบนึงนะครับ ก่อนที่จะ เข้าสู่ช่วงหน้าฝนนะครับต้นฤดูการเพาะปลูกต่อไปนะครับ ก็ตาม มาตรการนั่นแหละครับของทางภาครัฐเนาะนะครับขอความร่วมมือ งดเผาอ้อยนะครับ ฝุ่น PM 2.5 นะครับเป็นมลพิษมลภาวะทางอากาศนะครับ ทุกปีนะครับเป็นบางปีนะครับบางทีก็จุดบ้างนะครับบางปีถ้าทัน ก็ไถกลบบ้างนะครับขึ้นอยู่กับ สภาพ แวดล้อมสภาพฟ้าฝนนะครับที่จะ เอื้ออำนวยนะครับก็หลายเหตุหลายปัจจัยนะครับ ทั้งด้านรถไถบ้างงบประมาณบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ปีนี้ก็เอา ได้จังหวะก็เลยเอา ไถกบ ฟางไถกบตอซังเอยก็แล้วกันนะครับ ถ้าจะใช้ผานพวงผาน6ผาน7นี่ ก็คงจะไถไม่เข้านะครับ แล้วก็คงจะพอกระเลือดกระลาดภาษาอีสาน <laughs> พอ ลูบๆค่ำๆไปนะครับ อันนี้ก็ได้ผาน4นะครับนี่ครับ มาไถ ไถเปิดหน้าดินนะครับ ขนาดผานนี้ก็ยัง กินได้แค่นี้แหละนะครับ ถ้าประเภทผาน6ผาน7หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ผานพวงนั้น มันยังไงนะเขาจะไถไม่ค่อยเข้านะครับ เนื่องด้วย อะไรล่ะ มันเป็นผานไถพวนไถแปรนะครับแต่เนี่ยเป็นผานละ ไถเปิดหน้าดินนะครับผาน3ผาน4ก็ ด้วยกำลังแรงม้าของรถ ไถคูโบต้านะครับก็ได้เท่านี้ก็โอเคแล้วแหละนะครับ ทำไมไม่ไถตั้งแต่ตอน เกี่ยวเสร็จนะครับ ถ้าเกี่ยวเสร็จใหม่ๆรถไถเขา ลงไม่ได้ครับเพราะว่า รอยล้อรถเกี่ยวมันเป็นคลื่นมันเป็นร่อง มันต้องรอช่วงประมาณนี้นะครับ พอดีช่วง ต้นเดือนมีนาก็มี พายุใหญ่ถล่มมารอบนึงนะครับก็เลย จากดินที่แห้งแล้งนะครับก็ ดูดซับ น้ำไปได้ระดับหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็เลย กำลังดีเลยนะครับก็เลย ไถได้พอดีนะครับจากที่ดูนะ ผมก็ พึงพอใจในระดับหนึ่งแหละนะครับนี่ นะฮะ ฟางข้าวนะครับซังข้าว ผ่านร้อนผ่านฝนผ่านหนาวมาหลายเดือนนะครับ ก็เริ่มที่จะอ่อน นุ่มนะครับหรือว่า เปื่อยเน่าไปนะครับ ก็เลยทำให้การ ไถนั้นนะครับก็ ไม่เป็นอุปสรรคปัญหามากนะครับ ถ้าประเภทผานพวงนี้ พวกฟางพวกนี้ครับจะติดผานนะครับผานก็จะกลิ้งกลิ้ง จะไม่กินหน้าดินนะครับ ราคาค่าไถก็ ไม่รู้ว่าเถ้าแก่จะเรียกไร่ละเท่าไหร่นะครับ <laughs> ก็แล้วแต่เถ้าแก่เขาจะเรียกเอานะครับแต่ละเจ้าก็ไม่เท่ากันนะครับ อยู่ที่ความพึงพอใจนะครับ <laughs> อย่างในโพสต์ในคลิปในเฟซเนาะนะครับ เปรียบเทียบระหว่าง ไถเงินสดกับไถเงินเซ็นเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ <laughs> ถ้าไถเงินเซ็นเนี่ยโอ้ ก็จะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าไถเงินสดนี่เนียบครับรอยล้อก็ไม่เห็นนะครับ <laughs> อีกอย่างหนึ่งก็ไปเทียบกับ รถเกี่ยวเนาะนะครับ รถไถนี่โอ้ นะครับ น้ำเอ็มร้อยขวดหนึ่งก็ไม่ได้กิน แต่ถ้าเอารถเกี่ยวข้าวมาเกี่ยวนี่โอ้ยลาบหมูลาบวัวต้มไก่นะครับ เต็มที่เครื่องดื่มนะครับ กลัวแต่เขาจะไม่เกี่ยวให้เกี่ยวให้ไม่ดี แต่พอมามองรถไถ <laughs> มันน่าน้อยใจ เอ็มร้อยสักขวดก็ไม่ได้กิน แถมไถเสร็จบอก เงินเส้นได้ละ <laughs> เดือน12แล้วอะไรยังเอาถือว่านะครับอันนี้ก็ บอกน้องหัวหมวนกันนะครับ อันนี้ก็มาบันทึกไว้นะครับ เอาไว้ดูนะครับว่า วันนี้นะครับ ปลายเดือนมีนาคม 2568 นะครับ ได้เริ่มบุกเบิกนะครับ ไถ ดะนะครับ ไถ ภาษาอีสานเรียกว่าไถหุดนะครับ เพื่อเตรียมการลงการเพาะปลูกในฤดูกาลปีนี้แหละนะครับ 2568 มีเวลาพักผ่อนไม่กี่เดือนนะครับ เดี๋ยวก็ เมษาพฤษภามิถุนานี่ก็ เริ่มลุยกันแล้วนะครับ ชาวไร่ อ้อยไร่ข้าวโพดนะครับ ไร่มันก็ เตรียม ไถพื้นที่ไว้รอแล้วนะครับ ก็ช่วง ปลายเมษาต้นพฤษภานี่ก็น่าจะเริ่ม ลงปลูกข้าวโพดกันได้แล้วนะครับ ปีนี้ยังคิดอยู่ว่าจะลงหรือเปล่านะครับข้าวโพดนะครับ <laughs> ไม่มีพื้นที่จะปลูกแล้วครับ ประสบปัญหา ทางด้าน อะไรล่ะฟ้าฝนนะครับ ผลผลิตนะครับ ก็ เรียกว่าก็ได้กำไรมาหน่อยนึงก็เลยต่อยอดก็เลย สภาพพื้นที่ไม่ค่อยดีก็เลยลงเป็นยูคาไปนะครับ ปีนี้ก็เลยไม่มี พื้นที่จะหยอดข้าวโพดเนาะเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับ เอา นี่ละครับ เสร็จตรงนี้เถ้าแก่รถไถก็น่าจะเข้าบ้านแล้วนะครับ ค่ำแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็ ค่อยมาลุยสานต่อกันใหม่นะครับเอ้า ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละนะครับขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ หน้าคุมหน้าโน่นหน้าน้องนะ